พี่น้องยายต้อยสิพามาเบิ่งอันหนึง สิพามาเบิ่งอุ้ยเป็นตาอ่อนซ้อน พามาเบิ่งอันหนึงเด้อ ยายต้อยสิพานำเสนอ สิพาเบิ่งนกกระจอกเทศนกกระจอกเทศเพิ่นเอามาเลี้ยงบ้านเฮาเอามาเลี้ยง สั่งมา สั่งมา พาไปเบิ่งนกกระจอกเทศ <laughs> แต่อ่อนซ้อนตัวบักใหญ่บักตีพี่น้องเบิ่งแหน่ เฮากับบ่คายมีเนาะบ้านเฮาเนาะ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ อุ้ยพุ่นน่ะ เบิ่ง กินห้ำกินห้ำคือไก่นี่แหละกินห้ำแล้วกินหัวอาหาร แต่อ่อนซ้อนมึงเนี่ย เพิ่นสั่งมา เอาจะมาแต่ใส่แม่ เออข่อยมาซ้อมนกซ้อมหนูตัวบักใหญ่บักเตนี่ บ่เคยเห็นนกอันนกใหญ่กระดอกกระเดีย มึงเนี่ยแต่อ่อนซ้อนคัก เออมึงเนี่ย ป๊าดแต่อ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นสั่งมาตัวละสามพันน้อยๆอย่างเด้ อันนี้ก็สิเป็น เก็ดพันเป็นหมื่นผุนแล้วตัวหนึ่งเนาะ สั่งมาหน่อยๆหนึ่งสั่งมาทางเฟซทางไลน์เพิ่นเพิ่นสั่งมาเลี้ยง ลูกชายเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นเห็นอัน เพจเพิ่นก็เพิ่นก็สั่งมา เลี้ยงได้หลายเดือนแล้วเนาะ มันสั่งมาสองรุ่น รุ่นหนึ่งก็สิใหญ่แน่ รุ่นหนึ่งก็หนึ่งสองสามสี่ ห้า รุ่นหนึ่งสั่งมาที่หลัง ทั้งหมดมีเจ็ดตัวของเนี่ย บ่คันเห็น ใหญ่นี่พี่น้องบ่คันเป็นบ่าวค่ะแม่นยังกับบ่าวน้อยๆนี่แหละ ซุ้มหนึ่งหากระปีกหุ่มก้น เนี่ย จักอันไหนตัวเป็นตัวเทิกตัวเมียพวกนี้นะเนาะ มันก็เลี้ยง จักอันไหนเป็นตัวเทิกตัวเมียมึงดู เอ๊ะแต่อ่อนซ้อน เพิ่นบ่ทันได้เกี่ยมันอยู่ แต่ว่าก็เอาเงี้ยใส่ห้างให้กินกินน้ำแน่กิน ผักกินหยังหั่นล่ะเนาะกินหัวอาหารกิน มันก็สิคือไก่นี่แหละแต่ว่ามันทางตู้ใหญ่ซื่อๆพี่น้องนะ ตัวคือไก่นี่ เอ๊ะ คุณน่ะเพิ่นกำลังกินเงีย แต่ว่า มุเจ้าเบิ่งตีน มีตีนสองงาม บ่หลายงามคือไก่คือเป็ดเด้ มีสองงาม จักว่ากินอีหยังบ่เนาะเด้อ กินอีหยังบนนะ เอาทรายมาใส่ไว้ทรายมา มันก็เป็นตะเบิงเนาะอ่อนซ่อนมันตัวใหญ่ ปีกบ่ทันได้หุ่มอยู่มัน แต่ว่ามันห่างตัวนี้มันห่างมันห่างตัวใหญ่ คันแม่นน่ะก็ เป็นเด็กน้อยหั่นล่ะ นี่ ถ้าสมมุติว่ามันใหญ่ปีกมันสิหุ่มเด้พี่น้องปีกมันสิหุ่ม อันนี้มันกำลัง กำลังใหญ่ แต่อ่อนซ่อน กินผักกินอีหยังนี่ล่ะค่ะถ้าเอาผักอันหยังให้กินแต่ว่า ก็บ่ได้ให้กินทุกทีดอกยามันติดเชื้อ เอามาแตาใส่หันคือฟ้าวแท้ ฮะ ปุ้ยเราบ่ขี่จักรยานไปเนาะ ไปไปเฮ็ดกระต้าน่ะบ่ ว่ามันไปขัวหอย เด้ เออ น้องเบิ่งแหน่ตะอ่อนซ่อน เพิ่นก็สิ สั่งหัวอาหารมาไว้ ของอีเลไว้เด้อพี่น้อง นี่มันแรงมันก็เข้าไปนอนในหัน ไปนอนในทางนี้ทางนี้ ไปเฮ็ดอัน ห่มไว้อยู่มีห่มอยู่ แต่ว่าขาหาก็เลี้ยงว่างเลี้ยงนี่เนาะบ่ทันได้เลี้ยงยามฝนปานใด นี่เขาก็เลี้ยงเขาตะสั่งมา มาส้ม นกกระจอกเทศจ้าทั้งเบิดมีเจ็ดตัว อยู่บ้านท่าสวง ตำบลทุ่งฝนอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี เขาก็เลี้ยงไว้เถอะเบิ่งไถแง่งเลี้ยงไว้เถอะ เบิ่งไข่มันนี่แหละพี่น้องว่ามันจะเป็นไข่จังไดไข่นกกระจอกเทศ ตัวนั้นหันบ่ทันใหญ่ สั่งมารุ่น รุ่นที่ที่สองหัน มันก็สิบ่ทันใหญ่ปานใด ป่านนี้รุ่นที่แรกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัวสั่งมาที่แรก สี่ตัวสั่งมาอีกสามตัวมันคนละรุ่น เป็นคนละรุ่น มันสั่งมาตัวน้อยๆนึงเด้มันสั่งมาทำ มันก็สิซ้ำไก่นี่ล่ะตะวาน ซ้ำไก่ใหญ่นี่ล่ะตัวละ สามพันสั่งมา ทางเฟซทางไลน์นี่ล่ะ กำลังเป็นรุ่นกำลังเป็น บ่าวเป็นสาวรุ่น นกกระจอกเทศเห็นแต่อยู่เมืองนอกเมืองหน้านะพี่น้องเนาะทางเฮามันบ่ใครมีเด้ ทางภาคอีสานบ่ใครมี เห็นแต่อยู่เมืองนอกเห็นแต่อยู่ในสารคดี <laughs> ก็เลยสิมานำเสนอสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะ มันก็เป็นสัตว์ตระกูลไก่ตระกูลเป็ดนี่แหละเนาะตระกูลไก่แล้วแต่ว่ามันตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยอ่อนซ้อนจังซี่นะ มันใหญ่แล้วมันอ่อนซ้อน ไง เพิ่นน่ะ เอ้า บ่ย่านกล้องเลยตัวนี้ โอ้โห สุดยอดสุดยอดเนี่ย ปุ่นน่ะ ก็เอาอันเอาห้ำเอาห้ำสมหัวอาหาร หัวอาหารเป็นสั่งมาเนาะห้ำสมหัวอาหาร ให้เพิ่นกินกินอยู่บัดมือบัดเว้น ก็สิมีผักแหน่ ที่พันธาสวง อันนี้บ่แม่นสวนสัตว์เด้พี่น้องเอามาเลี้ยงไว้ซื่อๆเลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งถ้าแง่งไว้ถ้าให้มันงามมาซื่อแหละว่าให้มันมีมีนกกระจอกเทศเนาะ แต่อ่อนซ่อน แต่อ่อนซ่อน นกกระจอกเทศ เนี่ยตัวบักแง่บักเต บ่ได้ ปีกบ่ทันหุ่มกลอยู่ ตัด <laughs> เอ้ยทักทายทักทาย มาเที่ยวชมนกกระจอกเทศ นำเสนอสู่พี่สู่น้องเบิ่งสิแล้วมันตัวใหญ่มันแต่อ่อนซ่อนเนาะ บรรยากาศก็ดีดี ลมพัดวีวี หนาวแล้ว คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องเด้อที่เข้ามาเยี่ยมมาชม ฟาร์มนกกระจอกเทศ ขอบคุณหลายๆ เพิ่นจะใส่คอกไว้แบบนี้ขังไว้หยุด โอ้โห พูดนะ อันซ่อนมึงพี่น้อง ไก่บ่ได้เด่น ยุ้มหัวฮับปึ๊บบัดนึง <laughs> ตื่นเบิด ยุ้มหัวฮับปึ๊บบัดนึงว่ามันอีหยัง บ่ได้ คลิปนี้ก็ จะไปซ้ำนี้ละจ้า